สวัสดีครับกลับมาพบกับ Kunlapat Channel นะครับ วันนี้กำลังเก็บของกำลังจะกลับไปไทยนะครับแต่ว่า flight กรุงเทพเต็มมากเดี๋ยวจะไปลงที่ภูเก็ตก่อน แล้วก็เดี๋ยวต่อเครื่องกลับมาที่กรุงเทพครับ ที่ลืมไม่ได้ก็คือมีพาสปอร์ตแล้วก็วัคซีนนะครับ ครับตอนนี้กลับไทยง่ายมาก ๆ เลยก็มีแค่พาสปอร์ตแล้วก็มีวัคซีนแค่นี้ก็กลับไทยได้แล้วครับสำหรับคนไทยนะครับ เอาละครับทุกคนเอฟก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สนามบินกันไปกันเลย ทุกคนได้ boarding pass มาแล้วนะครับ โอ้โห ได้แบบว่า last minute มาก ๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่ gate ครับ flight delay อีกด้วย อันนี้ทางไป gate นะครับทุกคน gate อยู่ที่ gate B3 นะครับ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เอฟอยู่ที่สนามบินภูเก็ตนะครับ ก็คือขั้นตอนการเดินทางก็ไม่ยุ่งยากเลย พอมาถึงปุ๊บ ก็แจ้งเขาว่าถือพาสปอร์ตไทย พี่เขาจะแยกมาอีกเลนหนึ่งอะครับ แล้วเขาก็จะเช็คเอกสารปุ๊บ ก็เช็คโอเค เช็ควัคซีนเสร็จปุ๊บก็พาไป immigration เลย พอ immigration เสร็จปุ๊บก็ไปรับกระเป๋าแล้วก็เสร็จออกได้เลยครับ ง่ายมาก ทุกคนเมื่อกี้ลองเดินไปที่เคาน์เตอร์ของบางกอกแอร์เวย์ลองถามว่าเช็คอินได้ไหมเพราะ flight departure ประมาณทุ่ม 10นะครับ เขาก็เช็คอินให้เลยได้ boarding pass มาแล้วนะครับ
The passenger require assistance. กรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหน้ากากอนามัยจะต้องถูกถอดก่อนแล้วจึงสวมหน้ากากออกซิเจน
ทุกคนเอฟก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย